สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการเพิ่มพื้นหลังนะคะในโลโก้ที่อยู่ในโปรแกรม Pinn จักรปักนะครับผม คืออย่างนี้นะครับเบื้องต้นนะฮะก็คือโลโก้บางโลโก้ที่อยู่ในโปรแกรมอย่างเช่นของลูกเสือแบบนี้ค่ะเขาจะไม่มีพื้นนะฮะเพราะว่าตามหลักแล้วต้องปักลงผ้า สีพื้นนะฮะอย่างแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะก็คือตามหลักแล้วคือมีการปักลงนะครับผมแต่ทีเนี้ย พอดีมีสมาชิกท่านหนึ่งทักมาบอกว่า อยากได้ที่มีพื้นแบบนี้เพราะว่าตัวโลโก้เนี่ย ไม่มีนะครับผมแล้วก็ตัวผ้าสีม่วงแบบนั้นก็ไม่มีด้วยก็เลยต้องการที่จะ ปักนะครับผมแทนนะครับปักแทนที่จะเป็นผ้าสีม่วงนะครับ นะครับก็เลยได้โลโก้ตัวนี้มานะครับผมทีนี้วิธีการในการเพิ่ม พื้นหลังนะฮะที่เป็นแบบ fill stitch นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมไปตรงหัวใจสีดำนี้นะครับ แล้วจะมีโฟลเดอร์ Shape and Frame นะสังเกตหลายคลิปนะผมจะใช้ตัวนี้บ่อยมากเลยนะครับ กดวงกลมนะฮะเพราะว่า โลโก้ของเราฮะเป็นวงกลมนะฮะเราก็พยายามย่อนะครับผมตอนนี้เรายังไม่มีการสร้างฝีเข็มนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับฝีเข็มเป็นศูนย์นะฮะสีดำ นะครับผมเราก็ย่อให้ เกยๆอยู่ในขอบนะครับแบบนี้นะฮะไม่ใช่แบบเล็กไปเลยนะครับผมไม่ใช่พอดีนะฮะให้เขาเกยออกมานิดนึงนะครับผม อีกสักนิดหนึ่ง นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะเราจะได้ดูง่ายๆนะครับว่า พอดีไหมผมคิดว่าอาจจะต้องขยายหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ทำการนะฮะสร้าง fill pattern ได้เลยนะฮะขวามือนี้นะครับผม เป็น fill pattern นะครับเลือกเป็นทาทามิเหมือนเดิมนะครับผม ด้านล่างๆหน่อยนะครับทาทามิหนึ่งนะครับเราจะเห็นด้านนี้นะครับว่าเขายังดูเป็นโปร่งๆอยู่นะฮะอาจจะเห็นเนื้อผ้า เพิ่ม density ได้นะครับผมตอนนี้เป็น 2.5 นะครับเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มไปแล้วดูไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 หรือไม่ก็ 4 3ผมว่าสักประมาณ 3.75 แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้เราต้องทำการเปลี่ยนสีใหม่ให้เขาเป็นสีเดียวกันก็คือจะเป็นสีม่วงมาเจนต้าแบบนี้ ผมคิดว่าใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวผมลองดูว่าสีอื่นได้ไหมฮะผมว่าตะกี้นี้ดีกว่า โอเคตอนนี้มันอยู่ด้านบนนะครับผมเราก็ทำการย้าย layer ลงมานะครับจะมีลูกศรชี้ลงกด layer นั้นๆนะครับกดชี้ลง แล้วก็เรียบร้อยนะครับเราก็จะมีนะครับโลโก้ที่ มีพื้นหลังให้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปในกรณีที่ไม่มีผ้า สีนั้นๆนะครับ เราก็ปักแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำก่อนนะฮะก็คือทำการปักทดสอบก่อนอย่าเพิ่งปักจริงนะครับ เพราะว่าผ้าด้านหลังหมายถึงฟิลด้านหลังเนี่ยเราอาจจะมองว่าอาจจะหนาเกินไปหรือบางเกินไปเราก็ปรับตามวัสดุและเนื้อผ้าที่เราใช้นะครับผม โอเคนะครับ ลองดูนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม